สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ มาดูว่าจะมีปลาไหลไหม อันนี้มีน้ำคลุกคลิกอยู่ครับตรงนี้ เดี๋ยวเอาแมคโครลงไปนิดนึงกัน จะได้เอื้อมให้ถึงครับ ไม่มีอะไรทำวันนี้ ต้องหาปลาไหล ลงไป ลงไปเลยพี่ เอื้อ อึด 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 ท่านี้เลย เดี๋ยวตั้งลำก่อน ฮะ <laughs> ทำไมอ่ะ จมป่ะ ไม่จมหรอก ดินแข็งจะตาย มาดันนี่วะ <laughs> ไปเอามา เศษหญ้าเราไม่เอาครับ เอาแต่ดินครับ อึ๊บ จิ้มดูก่อน เอ้ย จะลงจริงๆ อ่ะ อ๋อ ไม่ลงครับ เอาวางดินทำฐานกัน บรึบ บรึบ พอ <laughs> เดี๋ยวเราจะบุกป่าตรงนี้ไปเลยครับ ไปดูว่าพอมีปลาไหลบ้างไหม โอ้ อันนี้เป็นผักหรือเป็นหญ้าหรือเป็นอะไรวะเนี่ย เอ๊ะมันน่าจะมีปลาไหลนะ สวยมากครับ แต่แถวนี้ก็บอกว่าดินสมองครับ โคถ้าลงซีซัวนี่ จบเลยนะ น่าจะสุดเอื้อมตรงนี้แหละ ดูปลาไหลครับปลาไหล โอ้ ดูเราบุกมาครับ บรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ย อุ้ยกะทิ อู้ กะทิกะทิ อย่าลงมาเด้อ โอ้ยสวิงแล้ววืดวืด ปาดน่าจะมีปลาไหลเนี่ยพูดถึงดินแบบเนี้ย โอ้ยตักแบบนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า น้ำมันเครื่องมันปั่น ไม่สมดุลกันครับ มันจะเอียง ก็ควรยืนในแนวระนาบแนวตรงครับ แต่อันนี้มันจำเป็น ก็น่าจะไม่เป็นไรครับ แข้งมันใหญ่หรอก ก้นแข้งมันใหญ่ ไม่น่าจะมีปัญหา <laughs> บรรจุน้ำมันเครื่องได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับโอ้ ตรงนั้นแหละ ปลาไหลแน่นอน เจอสักตัวเถอะใหญ่ๆ เอาทำกับแกล้มตอนเย็นครับ